เปลี่ยนโลกใบนี้ให้งามเหมือนเก่า ดูแลป่าเขาน้ำทะเลฟ้ากว้างมือเราเท่านั้นทำได้ทุกอย่าง ช่วยกันสร้างสรรค์เพื่อชีวิตที่ดี
ผมเชื่อว่า ในทุกๆเรื่องที่เราต้องทำ เราต้องมีความรู้ มีความเข้าใจ และรู้ถึงความเป็นมา ดังนั้นในเรื่องของ CSR เนี่ยผมก็อยากจะชวนพวกเรามาเรียนรู้เรื่องการพัฒนาการของ CSR ในบ้านเราครับ คงจะเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวทีเดียว ที่เมื่อเราก้าวไปข้างหน้า ยังมีคนถามว่าประวัติความเป็นมาของ CSR ในบ้านเรานั้นเป็นอย่างไร
ผลกระทบที่เกิดจากความไม่สมดุลของเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ที่เกิดจากการเบียดเบียนทรัพยากรธรรมชาติที่มากเกินไป และเร่งการเติบโตทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ อุณหภูมิของโลกสูงขึ้น ที่ปรากฏให้เห็นภัยพิบัติทางธรรมชาติทั่วทุกมุมโลก ตลอดจนสภาพความเหลื่อมล้ำของสังคม ที่นับวันช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยจะห่างออกไปทุกที เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดกระแสเรียกร้อง ให้ภาคธุรกิจมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และคำนึงถึงการพัฒนาที่ยั่งยืน รูปธรรมของการตื่นตัวด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับโลก เกิดขึ้นนับตั้งแต่การประชุมสหประชาชาติ ว่าด้วยสิ่งแวดล้อมของมนุษย์ในปี 2515 ในการประชุมระดับโลกอีกหลายเวที ซึ่งข้อมูลความห่วงใยของโลกนี้ทำให้นักธุรกิจของไทยนำโดยคุณอานันท์ปันยารชุน และนักวิชาชีพด้านสิ่งแวดล้อม จากสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย ที่ได้รับทราบและติดตามเรื่องนี้ มีความตื่นตัว และเริ่มส่งสัญญาณให้คนไทย ได้เห็นความสำคัญ และเริ่มปรับตัวให้สอดคล้องกับกระแสโลกที่เปลี่ยนไป แม้ว่าในยุคแรกนั้นคำว่า CSR จะเป็นคำที่ไม่มีใครรู้จักหรือพูดถึงเลย ขณะที่ภาคธุรกิจประมาณปี 2540 มีการรวมตัวกันของนักธุรกิจไทย ภายใต้เครือข่ายนักธุรกิจเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม หรือ SVN นำโดยคุณปรีดาเตียสุวรรณ เพื่อให้ความรู้และส่งเสริมให้ธุรกิจในเครือข่ายและพันธมิตร หันมาทำธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม
ช่วงนั้นเนี่ยก็ ยังไม่มีคำว่า CSR นะครับ ช่วงนั้นเวลาที่ไปคุยกับใครเนี่ยเขาก็ มองหน้าอย่างงงๆนะครับ ก็อาจจะคิดว่าเรามาจากโลกพระจันทร์อะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะฮะ แต่เราก็ไม่ลดละเราก็อธิบายไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะเราอยากจะให้เขาเนี่ย เข้าใจเราแล้วก็ในท้ายสุดเนี่ยสามารถที่จะใช้ไอ้ภาษาเดียวกันได้ นะครับ มันก็ค่อยๆคืบเข้ามาแล้วพอ กระแสของ CSR จากต่างประเทศเนี่ยตามเข้ามาโหมเข้ามาอีกคลื่นหนึ่งเนี่ย อันนี้เป็นกระแสใหญ่มากมันก็เลยทำให้สิ่งที่เราพูดเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่ คนก็เห็นว่า มันใช่นะฮะหลังจากนั้นมา กระแส CSR ในระยะ 5 ปีหลังเนี่ยมันก็รุนแรงขึ้นมาอย่างมากมาย จนกระทั่ง บริษัทใดก็ตามที่ ไม่มี มาตรการทางด้าน CSR เนี่ยก็จะดูเป็นบริษัทที่มาจากโลกพระจันทร์
ความตื่นตัวในเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคมในประเทศไทย นำไปสู่การเปิดเวทีให้ความรู้ในรูปแบบต่างๆมากมาย รวมถึงการเชื่อมโยงเครือข่าย ซึ่งหนึ่งในผู้มีบทบาทขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องนับจากวันแรกๆจนถึงวันนี้ก็คือ คุณสิริชัย สาครรัตนกุล
อย่างตัวผมเองเนี่ยหลังจากที่ผมไปเข้าสัมมนาแล้วไปรู้จัก OECD Guideline for Multinational Enterprises ซึ่งเขาโปรโมทมากในงานสัมมนานั้นกับเรื่อง CSR ก็มีความรู้สึกสองอย่าง ผสมกันไป คือหนึ่งดีใจที่มีประเด็น CSR หรือพูดภาษาง่ายๆ คือประเด็นธุรกิจทำดี นะแล้วไอ้นี่เป็นกระแสของโลกที่มาแรง นะครับแล้วก็ ด้วย OECD Guideline for Multinational Enterprise ซึ่งผมประเมินตอนนั้นเลยว่ามันจะมาแรงมาก แล้วหลังจากนั้น 10 ปีเนี่ยสิ่งที่ผมประเมินตอนนั้นมันเป็นจริงนะกระแส CSR นี่ไปทั่วโลก ซึ่งผมคิดว่าผลส่วนใหญ่จะมาจาก OECD Guideline for Multinational Enterprises เป็นสำคัญนะฮะคือกฎกติกาของ OECD Guideline เขาบอกอย่างนี้ มันเป็นคำแนะนำ ที่ไม่ผูกมัด ของรัฐบาล ที่เป็นสมาชิกประเทศ OECD ซึ่งได้แก่ประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก แต่เธอไม่ใช่ทำดีที่บริษัทแม่เท่านั้น เธอพึงไปสั่งลูก สั่งบริษัทในเครือที่เธอมีอยู่ทั่วโลกให้ทำดีด้วย และเธอพึงไปดูด้วยว่าซัพพลายเออร์ของเธอต้องมี CSR ด้วย เอาละสิผมเลยนึกถึงการกีดกันทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษี ที่เขาอาจจะมาอ้างได้ว่า ฉันไม่ซื้อสินค้าจากไทย เพราะไทย ผู้ส่งออกไทยไม่มี CSR
แม้ว่านับจากวันแรกจนถึงวันนี้คำว่า Corporate Social Responsibility หรือ CSR จะไม่มีนิยามที่เป็นหนึ่งเดียว และมีความเข้าใจกันหลากหลาย แต่ก็ได้ทำให้รูปแบบการให้การบริจาคของบ้านเรา ที่เราเข้าใจว่าเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมนั้นเปลี่ยนไป
จุดหนึ่งที่ผมคิดว่ามันมีการพลิกผันในวงการก็คือการเคลื่อน จุดเน้นจาก CSR ที่ผมขออนุญาตใช้คำว่า CSR แบบ after process คือเป็น CSR ที่อยู่นอกกระบวนการหรืออยู่แยกต่างหากจากกระบวนการที่เกิดขึ้นภายหลังจากการทำธุรกิจเนี่ย มาสู่เรื่องของ CSR in process ที่เป็นเรื่องของการประกอบธุรกิจอย่างรับผิดชอบ มีการผนวกหรือบูรณาการเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมเข้าไปอยู่ในกระบวนการธุรกิจ อันนี้น่าจะเป็น milestone สำคัญของสังคมไทยที่เริ่มมีการ shift เรื่องของความเข้าใจ CSR จากเรื่องที่เป็นบริจาคการช่วยเหลือสังคมในเชิงอาสาสมัคร มาสู่การประกอบธุรกิจอย่างรับผิดชอบต่อสังคม
สื่อสารมวลชนเป็นอีกหนึ่งพลังในการผลักและขับเคลื่อนให้กระแสความรับผิดชอบต่อสังคมขยายวงกว้างขึ้น ซึ่งมีหนังสือพิมพ์หลายฉบับที่เปิดพื้นที่ให้เรื่อง CSR โดยเฉพาะมาจนถึงวันนี้ ความก้าวหน้าที่สำคัญของการพัฒนา CSR ในประเทศไทยก็คือ การก่อตั้งสถาบันธุรกิจเพื่อสังคม โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพื่อสนับสนุนให้บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ทำ CSR ซึ่งนำไปสู่การทำแนวทางด้านความรับผิดชอบต่อสังคม ที่เรียกว่า เข็มทิศธุรกิจเพื่อสังคม
Concept หรือวิธีการ ภายใต้หลัก CSR เนี่ยทุกคนยอมรับเป็นเรื่องที่ดี ไม่ได้มีภัยกับใครเลย นะก็เลยอยากจะหา หน่วยงานกลางสักหน่วยหนึ่งคือทุกประเทศเนี่ยเขามีหน่วยงานกลาง นะที่รับผิดชอบเรื่องนี้ แล้วก็รับที่จะ ส่งเสริมเรื่องพวกนี้ ก็ถือว่า CSRI เนี่ย ก็เป็นหน่วยงานกลางประเภทหนึ่ง แล้วก็มีหน่วยงานประเภทส่งเสริม CSR อีกหลายหน่วยงานของเอกชนก็มี
ขณะที่ด้านภาครัฐในช่วงเริ่มต้นได้มีการขยับตั้งศูนย์ส่งเสริมธุรกิจเพื่อสังคม โดยมีการพยายามออกกฎหมายขึ้นมาสนับสนุน แต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะอายุรัฐบาลสั้นเกินไป
คิดในเชิงยุทธศาสตร์เลยว่าโอ้แท้ที่จริงเนี่ย จุดเชื่อมระหว่างองค์กร ภาคประชาสังคมเนี่ยกับองค์กรธุรกิจเนี่ยอยู่ตรง CSR นี่แหละ จะเป็นห่วงโซ่ที่จะจับกันได้พอดีเลยเพราะ CSR มันก็คือของภาคธุรกิจเนี่ยมันก็คืองานทางสังคม ไอ้องค์กรภาคประชาสังคมก็มีงานอย่างนี้อยู่แล้วตรงนี้จะเป็นจุดเชื่อมที่ดี
วันนี้เป็นที่เด่นชัดแล้วว่าความรับผิดชอบต่อสังคมเป็นเรื่องสำคัญ และเป็นเรื่องที่หน่วยงานต่างๆ ทั้งภาคธุรกิจ การศึกษา และภาครัฐจะต้องทำให้เป็นระบบ และสอดคล้องกับแนวมาตรฐานโลก จึงเป็นเรื่องที่ทุกส่วนต้องช่วยกัน ร่วมมือกัน วันนี้เราจึงเห็นการรวมตัวกันของบริษัทจดทะเบียนหลายแห่ง ในการตั้ง CSR Club
คือเริ่มต้นพอเรารวมตัวกันตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราทราบเจตนาของ เจตนารมณ์ของทางสมาคมทางตลาดหลักทรัพย์นะครับที่ต้องการที่จะยกระดับบริษัทขนาดกลางขนาดย่อมเนี่ยให้นำเอาแนวคิดเรื่องของการบริหารจัดการอย่างรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยเข้ามาปรับเปลี่ยนในกระบวนการบริหารจัดการทางธุรกิจของเขา เราก็เลยใช้สโลแกนว่าเราจะ connect for sharing แล้วก็ทุกคนก็ willing ที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับกับองค์กรต่างๆ คือ ไม่ปิดบังในเรื่องของการที่จะให้เรียนรู้ในเรื่องของตัว CSR บริษัทใน 400-500 บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยได้เห็นความสำคัญของ CSR Club แล้วเนี่ยเราก็อยากจะเชิญชวนเขาเข้ามาเพื่อทำงานร่วมกันนะครับทำงานร่วมกัน เราเรียกว่าเป็นกระบวนการขั้นที่ 2 คือสร้าง network ร่วมกันนะครับการสร้าง network ตรงนี้เนี่ยเราก็หวังว่าเมื่อ network แข็งแรงเนี่ยเราก็จะพร้อมที่จะหยิบปัญหา ของ สังคมของประเทศเนี่ยขึ้นมาเป็นตัวตั้งแล้วช่วยกันทำ
Thank you very much.
วันนี้เราจึงเห็นการจัดกิจกรรม อบรม ให้ความรู้มากมาย รวมถึงการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของอาเซียน CSR ซึ่งได้มีการจัดประชุมระดับอาเซียนในเรื่องนี้โดยเฉพาะ
CSR in ASEAN is not a new thing. We have always, as communities, tried to be inclusive, and our traditions, our cultures, our beliefs have always been that society cannot flourish until everyone in the society is included in their prosperity and growth.
จากนี้ไป CSR จะเป็นยังไงต่อคะ
เป็นเรื่องที่น่าคิดครับ สำหรับผม เราจะต้องเตรียมพร้อม มีการพัฒนานำมาตรฐานใหม่ๆมาใช้ เพื่อให้มั่นใจว่า ธุรกิจของเรามีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม อย่างแท้จริง
CSR คุณทำได้
โลกใบนี้ให้งามเหมือนเก่า ดูแลป่าเขาน้ำทะเลฟ้ากว้างมือเราเท่านั้นทำได้ทุกอย่าง ช่วยกันสร้างสรรค์เพื่อชีวิตดีๆ